ต่อไปนะครับก็จะมีการไลฟ์ผ่านเพจบอสแคร์ ปีนี้นะครับจะมีอาร์ตอัธชัยแล้วก็น้องโมดธนเดชแจ็คกี้พีบอยากสลับกันไปจัดกิจกรรมจัดบูธที่หน้าเวที หมอลำใจเกินร้อยไปที่ไหนนะฮะก็จะมีคาราวานบอสแคร์มีบูธกิจกรรมของบอสแคร์ดีล่าสกินเนี่ยอยู่ที่หน้าเวทีนะครับ ไปดูหมอลำใจเกินร้อยพกเงินไปช้อปปิ้งไปซื้อกันที่หน้าเวทีก็ได้ แล้วก็จะมีไลฟ์สดทุกวันนะครับ ประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับ อาร์ตอัตชัยแล้วก็โมทธนเดชแจ็คกี้พีบอยากศิสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะขายที่หน้าเวทีแล้วก็ขายผ่านไลฟ์สดที่เพจนี้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วว่าต้องออกไปใส่ด้วยฮะมื้อนี้ฝนตกอยู่เฮือนแล้วก็เบิ้งไลฟ์สดบอสแค่ครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ ปิดไฟมืดไป2 มื้อเพื่อรีเซ็ตร่างกายและจิตใจตอนนี้พร้อมแล้วครับ ที่จะกลับมาลุยอีกคือเก่าขอบพระคุณแม่เกษรานะครับ ยิ้มในลูกยิ้มแล้วครับ อันนี้ผมเมื่อนี้ก็เอารถบ้านเขามาขัดสีใหม่แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ มาติดตู้ลิ้นชักที่ต้องได้มีเพิ่มเติมเพื่อความสะดวก วันนี้นะครับโกดังสินค้าเราแน่นเลย เพราะว่ามีสินค้าใหม่มานะครับ มีสินค้าใหม่มาแล้วก็จะมาเปิดตัวกับไลฟ์นี้เลยนะครับ กับเพจเล็กๆนะครับ กับแบรนด์สินค้าเล็กๆ แต่คุณภาพคือคับแก้วครับ จบเพลงนี้เดี๋ยวจะนำสินค้าขึ้นมารายงานตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะสินค้าใหม่ของพวกเรามาพร้อมกัน 2 ตัวเลยนะครับ เป็นยาสีฟันทั้ง 2 สูตร บอสตัดผมไมแมนครับ ไปเหงานอนอยู่ร้านตัดผม สร้างตัดผมได้ปลุกอยู่ประมาณหาเทือนี่แหละพี่น้อง สู้ๆนะบอสขอให้ปังๆ ขอบพระคุณครับ โชว์ปีที่ 8 อลังการมากประทับใจขอบพระคุณครับผม บอสข่อยขอบคุณเจ้าเด้อข่อยหายจากการเป็นรังแคจากที่ข่อยเป็นมาหลายปีใส่หยังกับบ่หาย มาเจอบอสแคร์ออร์แกนิกหายเลย สิอุดหนุนขอบพระคุณครับ ซื้อไว้ไปประจำบ้านแล้วก็เอาเป็นของฝากสำหรับคนที่รักก็ดูดีนะครับ เข้ามาแล้วไม่ต้องไปไหนนะฮะ ขอเวลาทุกคนวันนี้ครับ มาเปิดโตบอสแค่นะครับ ที่เป็นยาสีฟันทั้งสองสูตรนะครับ